ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานประชุมขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและภารกิจของกระทรวงมหาดไทยโดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการร่วมมอบนโยบายของรัฐบาลให้แก่นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาวพันตำรวจเอกภานุปิ่นทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลาดยาวกำนันผู้ใหญ่บ้านและพนักงานพร้อมทั้งให้ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รายงานปัญหาในพื้นที่ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เน้นย้ำการขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลโดยเน้นย้ำปัญหาเรื่องยาเสพติดถือเป็นปัญหาสำคัญในจังหวัดเน้นย้ำเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชนในพื้นที่โดยสามารถลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือหนี้นอกระบบได้หลากหลายช่องทางและศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบตามอำเภอรวมถึงการจัดระเบียบสังคมการปราบปรามผู้มีอิทธิพลการแก้ไขปัญหาหมอกควันและการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยนอกจากนี้นางวราพรเสริมภักดีกุลประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบนโยบายที่สำคัญสำหรับเหล่ากาชาดและแม่บ้านมหาดไทยเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินงานอาทิการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัยการให้สังคมสงเคราะห์แก่ราษฎรที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนและผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารตลอดทั้งในท้องที่ทั่วไปและในชุมชนตามความจำเป็น